Music มามามา มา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  ทุกเพจข่าวเอาไปทำข่าวแล้วค่ะเชอรี่เข็มอัปสรเต้น
ชื่อเพลงไทยสองพยางค์ พร้อมแล้วฝั่งนี้เริ่ม
รักเอ๋ย
ออ่างโอ้ยโอยค่ะ
ต่อเต่าเต่างอยครับ
ว้าย
ฟอฟัน
เอาเดี๋ยว
ฟอฟัน
เอาเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนครับฝั่งนี้ครับ ไอ้ฝั่งนี้อย่าช้าเลยเขาได้เยอะเลยอ่ะ
เล่นกันดีกว่า
ด็อกเตอร์สลัม
น้องเต้นสลับได้
เกาะกระเทยอยู่ตรงนี้ ไปตะลุยโลกกันเถอะพวกเรามหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาล
ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทร
ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับเชิญนั่งตามสบายก่อนได้เลยเพราะวันนี้เราจะมีปาร์ตี้กันที่บ้านของผม Hollywood Game Night Thailand ยังอยู่ในธีมของเราอยู่เจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 HD ของเรานะครับและแน่นอนเราอยู่ในธีม Month of Thailand เดือนแห่งความเป็นไทยแต่งตัวกันแบบนี้เล่นเกมสะดวกสะดวก อุ้ยน้องแค่อยากจะใส่ชุดกีฬา
สะดวกสุดน่าจะคนนั้นค่ะ นางนพมาศมา
โอ้มาสวยเลยวันนี้มาหมด
คือลอยมาพี่เชอรี่อยู่ตรงนี้เปลี่ยนให้ฮอลลีวูดเกมไนท์เป็นเหมือนวังเหมือนปราสาทเหมือนอะไรที่มันดูมีค่ามีราคานะคะ
คือคุณเชื่อไหม คุณยกระดับของบ้านผมขึ้นไป 2 ชั้น่เลยนะคุณมาปาร์ตี้กับผมอะ
ใช จริง
ใช่เหมือนบ้านยกสูงอะมีใต้ถุนขึ้นมาพอดีเลยอะ
ยกสูงเลย บ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนมันมีเสาหลายเสาตั้งแต่คุณเชอรี่มามีเสาเดียวแล้วไปบานข้างบน
ใช่
อันนั้นสารพระภูมิ
เหมือน feel ศาลพระภู
สารสาภู นะอ่ะวันนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่ามีแก๊งสาวสวยปะทะกับนักแสดงสุดฮอตครับ และวงของเราดีเลิศเลิศสแมนแตนซีสมาย ต้อนรับอย่างเป็นทางการครับทีมแรกของเราครับคุณปิงปองนะครับคุณปุ้ยแล้วก็คุณบูม มาแล้วหัวหน้าทีมของเขาคุณมาร์คครับ คุณมาร์คทำอาชีพอะไรครับ
จริงๆ ตอนนี้เป็นแดนเซอร์ครับผม แล้วก็เป็นนายแบบด้วยครับ แล้วก็ล่าสุดปลายปีที่แล้วเป็น Mister Smart Thailand Advance 2023 เบาๆเบาๆเบา
สอน พี่ลี่เต้นหน่อยได้ไหมคะ
จะสู้พี่ลี่ของผมได้ยังไง
พี่ลี่หนูขอสัก18เถอะเร็ว18เอาเร็วๆสัก18 ง่าย
ถ้าต้องสอนยังไงเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเต้นคุณจะเต้นยังไง และอยากให้เขาเต้นยังไง
นี่ชุดเข้ากันด้วย
ปานีพี่ด้วยนะคะเอาง่ายๆนะคะ
ให้ดูว่าเดี๋ยวคุณเชอรี่จะต้องเต้นอะไร คุณเต้นให้ดูก่อนดนตรีมาแล้วคุณใส่เลย แล้วเดี๋ยวเธอทำได้ไอ้ที่หมุนหัวไม่ต้องนะไอ้หมุนหัวเอาไว้ก่อน
ขอโทษ
กระโดดตีลังกาอันนี้เอา
พี่วิลลี่ผมรู้สึกพอพี่ลี่ขึ้นไปยืนผมรู้สึกว่าพี่ลี่ไม่เหมาะที่นี่เลยพี่ลี่ไม่เหมาะที่นี่เลยอ่ะ
พี่วิลลี่อยากให้หนูต้องแบบมารายการเกมโชว์เป็นรายการสุดท้ายเลยนะคะ
ไม่มีฮะ จะดูแลปกป้องคุณเฮ้ยเต้นเลยนะเต้นเสร็จเรียบร้อยคุณทำได้แค่ไหนทำแค่
โอเคค่ะ
เร็ว18 18
เอาจอยๆแล้วกันครับไม่เอา skill
ใช่
skill
ขอบคุณมากครับคุณเชอรี่ครับ
ทุกเพจข่าวเอาไปทำข่าวแล้วค่ะ cherrykhemupsorn เต้น ทุกเพจตอนนี้ไปตีข่าวกันแล้ว
เอางี้คุณมาร์คครับ100,000 บาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไร
เอาไปซื้อสุขภาพแล้วกันครับ
ซื้อสุขภาพซื้อประกันซื้อหมอซื้อโรงพยาบาลซื้ออะไร
เปลี่ยนไต
เปลี่ยนไต
คือผมเป็นคนชอบออกกำลังกายครับชอบดูแลตัวเองแล้วก็จริงๆเป็นแดนเซอร์เป็นนายแบบต้นทุนของเราคือร่างกายครับ
แปลว่าคุณจะไปเติมขาเพิ่มอีกข้างหนึ่ง จะได้แดนได้อย่างเต็มที่หรือเอาไงเอาไปดูแลสุขภาพ
ใช่ครับ
มาพบกับทีมต่อไปขอต้อนรับคุณอเล็กคุณเชอรี่และคุณอแมนด้า หัวหน้าทีมของเขาคุณแก้ว คุณแก้มดีใจไหมฮะที่ได้นั่งบนโซฟาเดียวกับพวกเขา
โอ้ my god ดีใจมากค่ะ
ก็ดีใจมากด้วย OMG OMG เป็นไง แล้วทำอาชีพอะไรครับ
ปัจจุบันเป็นศิลปินเป็นแรปเปอร์ค่ะ แล้วก็เรียน สอนพี่ลี่แรปหน่อยค่ะ ต้องมีสัก18จริงๆ
เฮ้ยแรปให้ดูหน่อยมาคุณอยากจะแรปเรื่องอะไรก็ได้เพราะว่าถ้าคุณทำได้ดีเนี่ยผมบอกให้ว่าทีมนู้นเขาก็มีแรปเปอร์ประจำของเขาอยู่แล้วนะ ส่งอะไรให้ก็ได้หมด
หนูเหรอ
หนูเริ่มเลย
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
Come on.
ได้ค่ะ วันนี้ตื่นเต้นจัดมันเหมือนภาพฝันที่วาดไว้ที่วันนี้แก้มได้มาอยู่ใน Hollywood Game Night เพื่อนๆที่อยู่ทั้งบ้านช่วยแก้มเล่นหน่อยได้ไหมแล้วหวังว่าพี่ในทีมทุกคนจะฉายไปเปิดให้แก้มได้ใจ
กำลังใจ วันนี้คุณไม่มีกำลังใจจากที่ไหน วันนี้คุณไม่มีกำลังใจจากหาดใหญ่ วันนี้คุณไม่มีกำลังใจไปโลกไตคุณอยู่ที่นี่คือฮอลลีวูดเกมไนท์
ขอเสียงปรบมือให้พี่กอล์ฟค่ะพี่
มาอีกแล้ว ตอนนี้ชูใจนั่งมองอยู่นะว่าแบบพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่หน้าจอหรือพ่อนั่งอยู่ข้างๆ
เห็นอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้พอใจลูกทีมนะ
พอใจมากค่ะพอใจ
ดีมาก 100,000 บาทเอาไปทำอะไรดีครับ
คิดว่าก็จะทำเพลงต่อค่ะ
เอามาซื้อลิขสิทธิ์หรือว่ามาซื้อเครื่องผลิตเพลงหรืออะไรไง
อ๋อก็เอามาทำ MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะอัดเสียง mix เสียง
มีคนเล่นให้ยังฮะ MV อ่ะ
โอ้ยังไม่มีนะคะ
โอ้ยได้เลยผมเป็นพ่อใครก็ได้ ยุคนี้สมัยนี้ไม่เล่นเป็นตัวเองแล้วขอเป็นพ่อเฮ้ย รักนี้จะไม่ประสบความสำเร็จพ่อสั่งไว้นี่อะไร โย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 
เดี๋ยว
วันนี้เราจะแข่งกันทั้งหมด 5 เกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนสะสมคะแนนสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง 100,000 บาท เริ่มเกมแรกกันเลยครับสติกเกอร์ ดรามา อันนี้ เราจะขึ้นมาให้เป็นสติกเกอร์แล้วคุณบอกมาเลยนะครับว่ามันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น นี่เล่นเล่นอย่าเพิ่งเอาจริงจังนะ
อย่า
ตัวอย่าง
ตอบนะให้พี่ลี่ลอง ไม่เคย
ทุกคนเงียบทุกคนเงียบ
นี่คือ ละครเรื่องอะไรครับคุณเชอรี่ครับ
กงกรรมค่ะ
คืออัจฉริยะ แบบนี้ต้องมาบ่อยๆอ่ะ คราวนี้เอาจริงกันแล้วนะคู่แรกให้คุณอเล็ก เจอกับคุณปิงปองก่อนเลยครับใครรู้กดได้เลย
เล็กสู้
มา
โมไปสู้เขาโม
โทษนะครับพยายามคีปลุกค่ะอยากนั่งให้ได้เหมือนแอมแมนด้าตอนลุกไม่ขึ้นค่ะ
ตอนนี้ลุกไม่ขึ้น
นั่งได้ไงอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ พับไว้
พับไว้นานนะคะ
เนี่ยเดินง่ายเฉียง
อ่ะ
ขอแอบ
โถ ไม่ต้องไปห่วงนะสงสาร รองเท้าอ่ะสงสารรองเท้าอ่ะ
แล้วตอนเข้ามานะตอนรายการอ่ะรองเท้าหนูก็ถอดไว้อยู่ใช่ไหมแล้วมันก็คงใหญ่มากอ่ะอแมนด้าเดินมาบอกว่า โหคุณแม่รองเท้าเกินมาก
เกินมากเลย
เรียกว่าเกินอะไรเกินมาตรฐาน แรงมาก
อ่ะพวกคุณพร้อมนะพอภาพมาปุ๊บคุณมั่นใจคุณกดแล้วตอบเลยครับ1คะแนนนี่คือ ละครเรื่องอะไร
วิเล็ก
กดแล้วอเล็กกดก่อน
ทองเนื้อเก้า
ทองเนื้อเก้า
หัวจะไปแกล้งเขาอ่ะ
มันมีใจให้อเล็กจริงๆหลงเลยอ่ะตอนนี้หลงเลยอ่ะทองเนื้อเก้าใช้เปล่า ได้ไป
เรามากับเซียนน่ะ ถึงให้เวลาฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะคนหลอกของฉัน
อ่ะสำหรับครั้งแรกของเขาก็ต้องได้เจอกับ คุณปุ้ยครับกับคุณเชอรี่เจอกันครับเชิญคุณเชอรี่ครับมาตรงนี้ปุ้ยครับเชิญ พร้อมนะครับนี่คือละครเรื่องอะไรมา
แม่กดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
เชอรี่ได้ก่อนครับ
รากแก้วค่ะ
ไวมากใช่เปล่า รากแก้วใช่เปล่า ถูกต้องได้ไปเอาแล้ว
แอบโกงปะเนี่ย
เขาไม่ได้มาเล่นๆ
ไม่ใช่ก็นายฝรั่งบอกว่าให้เห็นภาพก่อนแล้วค่อยกด
ไม่ก็คือถ้าเห็นภาพปุ๊บแล้วกดอ่ะก็ว่ากันไปแต่เขาเสี่ยงไงเขามาถึงปุ๊บโอ้มีรากมีแก้วเขาเลยขโมยคะแนน
ไม่หนูรู้แล้วมีคนสโลว์กว่าพี่ลี่
ใครอ่ะ
แม่หนูเอง
อ่ะอแมนด้าพร้อมยังจ๊ะอแมนด้าบูมเจอกันมา
ไปเลย
อาม่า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 
อแมนด้า
ขิงฝั่งตรงข้ามเขาชื่ออแมนด้าเรียกอาม่าเลยเหรอ อุ้ย ขิงเลยอ่ะ
ไม่พูดด้วยแล้วโอเคเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวเสียเวลา
พร้อมนะคุณอยากจะกดก่อนเลยก็แล้วแต่คุณเดี๋ยวภาพมันจะมาแต่ว่าคุณรู้จักละครเรื่องนี้ไหม
โอเค
ภาพมา กดแล้วอแมนด้ากดก่อนครับ
อะไรวะกินนกสะร้องไม่รู้ว่า
เฮ้ยไม่ได้คุณยังได้อยู่มันอะไรฮะลองดูครับนี่อะไร
กินกา
กาอะไร
แมนด้าไม่ใบ้เลยเหรอกินกาอาม่า
อะไร
สะ
และอะไร
น้ำตา ร้องไห้
รวมกันเป็นกินอะไร
หมดเวลายังเนี่ย
เอาละบูมตอบเข้าไปให้อแมนด้าได้เห็น
กินกาสลอง
กินกาสลอง
กินกาสลองใช่ไหมกรรมการ ใช่
ไม่เก่งจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ยาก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 
ยากอันนี้มันยาวไงกินกาสะ
ทีมงานแกล้งปะเนี่ย
ไม่
ดีนะไม่ขึ้นมา
โอกาสของเธอยังมาอีกเยอะไม่ต้องห่วงอ่ะ มาดูหัวหน้าทีมบ้างครับคุณแก้มคุณมาร์คครับเชิญ
รอบวนมาอีกรอบเหรอ
อันนี้ยากนะ เตรียมตัวให้ดี
มองไม่เห็น
ภาพมา กดแล้วครับคุณแก้มกดก่อนครับ
เงินปากผี
โอ้ย ใช่ไหมกรรมการ
เกมนี้มันยาก
คะแนนตอนนี้เป็นไงอ่ะพี่อยากเช็คคะแนนอ่ะเพราะว่าฝั่งนี้เขาน่าจะนำอยู่ เขามีแค่หนึ่งเองเหรอแล้วฝั่งนี้มีสามเหรอตายแล้วตายแล้ว ต้องส่งตัวจี๊ดมาปะทะแล้วคุณเลือกตัวจี๊ดมาหนึ่งคนครับไม่ใช่ตัวเอง ทีมงานที่นั่งกันอยู่ตรงนี้3คนคุณเลือกใคร คุณบูม
เลยครับ
คุณเลือกคุณบูมมาแล้วครับฝั่งนี้ส่งใครปะทะคุณบูมครับ
ค่ะขอส่งพี่เชอรี่ค่ะ
แย่แน่
หนูนะแข่งพี่ลี่หนูแค่ตะโกนพี่ลี่ ตกใจแล้วพี่ลี่สู้เขาพี่ลี่
หนูมั่นใจ
อย่าไปยอม
ว่าไงบูมว่าไงบูม ธรรมดาที่ไหน
สนุกพร้อมแล้วภาพมา ก่อนนะครับคุณเชอรี่ได้ก่อนครับ
พ่อแม่ลูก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 ขนมลูกตาล ลูก
ละครไทยละครไทย
เฮ้ยได้ยังบูมได้แล้ว
เขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไร
ครอบครัว เด็ก
ลูกอะไรฮะอันนู้นอะไรอันนู้นอะไร หมดเวลา บอกเขาไปว่าละครชื่อว่าอะไร
ใช่พี่ลี่พี่ลี่ ลูกตาล
ลูกแล้วก็ทาร์ ทาร์
อ๋อไม่มีวงกลมตรงลูกด้วยเหรอ
ใช่
มีลูก
นี่ไงวงกลม
นี่ลูก
แล้วก็
ทาร์ทาร์ก็เป็นลูกทาร์กลับที่ได้ครับคู่แรกผ่านไป ตัวจี๊ดคู่สุดท้ายจะส่งใครห้ามซ้ำเดิมเพราะฉะนั้นเลือกบูมกับคุณเชอรี่ไม่ได้ละฝั่งนี้เลือกใครครับ
แม่ไปเลย อย่าเชื่อฉันจ้ะไปเลยจ้ะแม่จ้ะ
ป้าปุ้ยอ่ะ
ปุ้ยเลยครับ
อ่ะคุณปุ้ยครับ
ป้าปุ้ยคราวนี้เราต้องกดนะไม่ต้องเล็งกดก่อนแล้วค่อยเล็ง
ใช่เรากดให้ได้ก่อนและเราค่อยไปเพ่งดูกันอีกทีว่ามันคืออะไร
ปับปับปับ วอร์มเครื่อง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 
เขาส่งปุ้ยมาคุณส่งใครครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อเล็กครับเชิญ
พี่เล็กสงสารแม่หน่อยนะ
ยัง
เตรียมตัวให้ดีนะครับสติกเกอร์ดราม่าคือละครเรื่องนี้จ้า กดแล้ว
อะไรเนี่ย
อเล็กกดไปก่อนครับ
ไฟไม่ดีหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวให้ test
กงดอกสร้อยครับ
กรงดอกสร้อยจริงหรือเปล่ากรรมการ
ใช่ปะวะ
ใช
มีปะ
่
ถูกแล้วคะแนนไปยกเทสเอากดได้กด
ก็กดตอนนี้มันก็ติดสิเมื่อกี้มันกดแล้วมันไม่ติดอ่ะ
มันคนละเส้นกันนี่ไงวิ่งเส้นหนึ่งนี่วิ่งอีกเส้นหนึ่ง
ใครกรรมการ
เอากดอีกที เอานี่ไงติดโวยวายอย่างนี้ไม่ได้
แม่แพ้ก็แพ้เราไม่งอแงขอโทษค่ะ
มาขอโทษ
ขอโทษยัน
เราก็ตอบได้กองดอกสร้อยเราก็ตอบได้ กดไฟไม่ได้
แม่เราเน้นเราติดช้าเราติดช้า
เรายังติดช้าอยู่เพราะฉะนั้นคะแนนสูสีกันครับเข้ามาแล้วนะครับหลังจากเล่นกันไป6ข้อนะครับทีมคุณได้2คะแนนทีมนี้ได้4คะแนน ถ้าอยากเห็นความชาญฉลาดและความไวของไหวพริบของพวกเขาเกมหน้าครับอักษรนำคำตอบ
เกมสติก